จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้ากันอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องชั่งเพลาแบบไร้สายระบบ wireless นะครับผม ในส่วนของตัวแผ่นรับน้ำหนักนะครับจะมีด้วยกัน สาม ขนาดนะครับผม เริ่มแต่ สี่สิบคูณห้าสิบ นะครับ สี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบ แล้วก็ ห้าสิบคูณเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับผม ในส่วนตัวแผ่นนำมาพร้อมกับที่จับนะครับเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับผม ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เก้าสิบ ตันนะครับผม โดยตัวเครื่องนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ตั้งแต่ สอง แพดนะครับ สี่ แพด แล้วก็ หก แพดด้วยกันนะครับสูงสุดนะครับในส่วนของแผ่นรับน้ำหนักแบบ wireless นะครับจะมีหน้าจอแสดงผลขนาดเล็ก ติดอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ซึ่งเราสามารถดูค่าน้ำหนักของแต่ละแพดได้เลยนะครับ ผ่านหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของ indicator หรือว่าหัวอ่านค่าน้ำหนักนะครับจะเป็นรุ่น IDS แปดเก้าสอง Wireless นะครับผม ในส่วนของถุงอ่านนะครับจะทำจากวัสดุสแตนเลสอย่างดีนะครับผมโดยในส่วนของหน้าจอแสดงผลจะเป็นระบบ แอล ซี ดี นะครับสีดำขนาดตัวเลข ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผมมาพร้อมกับปรินเตอร์ในตัวแบบ Dot Matrix นะครับผมและกล่องใสนะครับเพื่อสะดวกในการพกพาและเคลื่อนย้ายนะครับผมต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมของตัวเครื่องชั่งนะครับ ในส่วนของอที่มาทดสอบในวิดีโอนี้จะเป็นลำต่อแบบ สี่ แพดนะครับผม โดยอันดับแรกเราต้องเปิดการเชื่อมต่อของแต่ละแพดก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม power ของทุกแพดนะครับผม แล้วก็กดเปิดเครื่องที่ตัวหูอ่านนะครับผม และเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็สามารถนำรถขึ้นชั่งได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งสะดวกรวดเร็วมากนะครับผมโดยเมื่อนำรถกระบะขึ้นนะครับผมเมื่อน้ำหนักนิ่งนะครับ เราก็จะเห็นน้ำหนักของแต่ละแพดนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ผ่านหน้าจอของแพดนะครับผมจากนั้นเราก็กดปุ่มปริ้นได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะปริ้นออกมานะครับ โดยในส่วนของข้อมูล format นะครับ ก็จะมีในส่วนของน้ำหนักของแต่ละแผ่นนะครับทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับว่าน้ำหนักได้เท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักรวมของตัวรถทั้งหมดนะครับผมที่จะโชว์ออกมาผ่านตัวปรินเตอร์นะครับผมสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมขอบคุณครับ